ว้าว
เส้นยาวดีคัก อืม ตำซั่วข้าวปุ้น หมูทอด แซ่บ แซ่บคือเก่า หมดหรอกพี่น้องเอ้ยเส้นมันยาวมันจะกินเบิดไว
มาต่อกันข้าวปุ้นฮ้อนอีกจักสองเฟียน เป็นเฟียนแรกเป็นตำซั่ว เฟียนที่สองเป็นบีบมาใส่น้ำยาลาวแบบนี้
ตำน่ะแซ่บแซ่บ
ได้ตำนะแซ่บแท้บ่ เส้นยาวดีคัก ลองฮู้เบิ่งเด้อ อืม มีแฮงยาวเลย เอาโคกที่สองแล้วนี่นะ โคกสองเด้อจ้ะ ข้าวหนมเส้นฮ้อนอันเนี้ย เป็นข้าวหนมบีบฮ้อน ข้าวปุ้นสาว เพิ่นว่านะ แซ่บขนาด นัวขนาด เอา เส้นยาวคัก ปาดโธ่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพีย อืม เฮาก็อีสาวเอาอยู่ที่เฮาใส่น้ำยาไว้นี่เป็นข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ เฮาเอาไปใส่ที่ตำซั่วอีกเพราะว่ามันเส้นยาวแล้วมันฮู้เบิดไปนะพี่น้อง เออ เอาสาวจ้าข้าวปุ้นฮ้อนที่เฮาใส่น้ำยาลาวไว้นี่แหละเอาไปลงในตำซั่วอีกเทื่อนึง กินซับปุนคนเลกันไปรุดมันก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะจ้ะ เป็นข้าวปุ้นฮ้อนข้าวปุ้นบีบใหม่ๆสดๆมันเลยแซ่บ ผักกันจ่องก็อ่อนๆ ผักบุ้งก็อ่อน ผักกะหล่ำก็อ่อน เอาแฮ่งแซ่บแฮ่งหวานไปอีกเวิดเวิดเส้นก็ยาวคักกว่าปาดโถ ได้ปลาร้าแล้วก็ซืนเอื้อกๆขึ้นมาเนาะ แนวมักได้กินน้อยเดียวก็มีแฮงจ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน